สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาธุระในเมืองล่ะพี่น้อง มาซื้อขาตั้งกล้องครับ สิเฮ็ดคลิปจริงจังล่ะครับ มาซื้อขาตั้งกล้องเนาะ อุปกรณ์หากินของเฮา สิไปเบิ่งครับว่ามันสิจักบาทนะครับ ผมซื้อครั้งที่แล้วนะ 500 มื้อนี้มากับน้องซิดนะครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่เดิ่นหน้าไอ้เซ็นทรัลนะครับพี่น้อง เขามีอีหยังบุนี่ มีแต่ไดโนเสาร์ตัวบักใหญ่ครับ อยากพาหลานมาเบิ่งอยู่ แบบว่า อยากมาเบิ่งอะนะ ยามแลงพุ้นละ เดี๋ยวสิหามื้อพาหลานน้อยมาเบิ่งอยู่ครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเดินทางขึ้นห้างก่อน เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างนอกข้างหน้าห้างครับ ไป นี่ สบายดี
สวัสดี FC ของพี่ต่อเนาะ
เคยเห็นบ่ไดโนเสาร์อยู่ลาวแบบนั้น นี่เด้
นี่นี่แหละๆ
เออ ง่าย
เฮ้ย อ้าย กำลังเคยเห็น
รถ เขามาจัดแสดงอิหยังบุครับพี่น้อง โอ้ ผู้ใดพาลูกพาหลานมาเนาะ วันหยุดเนาะ พาเด็กน้อยมาเบิ่งมันมักแท้ๆ เด้เนี่ย เขาสิอันนี้รับตรุษจีนล่ะ
มันสิบ่กัดเฮาอ่ะ
อ๋อ เขาเก็บเงิน เขาปิดไว้
เขากำลังเฮ็ดนี่บ่
เขาปิดไว้ เขาเก็บเงิน เขาให้เข้ายามมื้อแลง นี่เด้อหม่องเข้า นั่น รับเฉพาะเงินสดเท่านั้น เดี๋ยวเฮาดูกล้องถ่ายเอาก็ได้ ครับพี่น้อง แบบหลายแฮงอยู่นี่เนี่ย อ๋อ ตัวบักใหญ่หนึ่งครับ มีให้เด็กน้อยขี่นำ อ่ะ ตัวบักใหญ่เลย ไป ว่าไปย่างเข้าทางก่อนดีกว่าว่ะ เป็นซุ้มย่างงามเลย เขาจัดตรุษจีน
ฮอดอยู่
เออ ใกล้สิฮอดแล้วเด้ เดือนหน้า
ออกรายการเลย
รายการยัง
บอกไปเลย
รายการยัง
มาห้างแต่ว่าไปออกรายการ
อ๋อ ไป มาทางพี่ โคม เออ เขามาห่มเย็นเย็นเนาะ
เป็นธง
เขาเอิ้นโคม ปกติมันสิมีไฟอยู่ในหั้นมันบ่มี
เขาต่อไฟ
แม่น
ยามคืนมาเขาต่อไฟ
คนจีนเขาเอิ้นโคมคนไทยเอา
เดี๋ยวแก เป็นจีน
หาว่า
เราว่าหยอกว่าหยอก
<laughs>
โอ้หยอก
บ่แม่นหยังว่าสิเป็นหยัง ไปเราสิเข้าไปหาซื้อขาตั้งกล้องครับ เซ็นทรัลอุบล เคยมาจักเทื่อล่ะเซ็นทรัล
เคยมาเป็นครับ ประมาณ3 เดือน
จื่อความได้แล้ววะเขาว่า
3 4 3
สิพาไปซื้อขนมปังแซ่บนำ ข้าวจี่มีไส้อะ ข้าวจี่มีไส้นะ ไปขึ้นบันไดเลื่อน
มาเซ็นทรัลผมก็ฟาด iPhone 15
<laughs>
ผมมาแต่ละเทื่อขันต้องเบิ่งบ่เบิ่งบ่ได้ เพราะว่าอยากได้
ขึ้นไปเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่งอยู่ชั้นสอง
ตอนนั้นก็อยากได้แฮงนะตอนนั้นน่ะพวก
โทรศัพท์
iPhone 10 iPhone 11ได้มาแล้วแล้วก็อยากเปลี่ยนหน่วยใหม่
<laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปซื้อขาตั้งกล้องนะครับ เอ็นไว้ปะ เนี่ยพี่น้องเราไปซื้อมาแล้วนะครับบางหัน ไอ้ขาตั้งกล้องอันเก่าผมน่ะมันพังครับไอ้นี่ มันเสียนะครับ มันบ่สามารถใส่ได้เนาะผมก็เลย ว่าสิซื้อใหม่ล่ะที่นี่มันมีอะไรครับ อันนี้มันมีอะไรผมก็เลย เอ้า บ่มีน็อตเสย อาชิหายแล้ว นึกว่ามีน็อต เดี๋ยวไปหาใส่เอาก็ได้บ่ยาก อันนี้150ครับพี่น้อง แม่นบ่วะ อันนี้เอาไปใส่ขาตั้งกล้องไอ้สามขานะครับ อันนี้ราคา150 บาทครับ นี่อันนี้เฮาซื้อไม้เซลฟี่ใหม่ครับ เดี๋ยวเฮาสิลองนะครับ มีสายชาร์จบลูทูธนะครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ อันนี้540 บาทแม่นบ่วะ390 บาทครับ ก็อยู่ในออนไลน์สิถูกกว่านี้เด้ ไม้เซลฟี่นะครับ ก็คือไม้เซลฟี่ทั่วไปครับ มีเปิดมีไอ้กดชัตเตอร์ได้ แล้วก็สามารถตั้งได้นะครับพี่น้อง นี่ เอ้า เขาตั้งแนวใดล่ะ
เอาออกอีกขาหนึ่ง มันมี เออ อันนั้น เอาดึงตัวนี้ขึ้นเถอะ ยุตัวนี้ขึ้น บ่แม่น ม้างออก เอาออกไหม
ม้างออก
<laughs> แล้วก็ดึง ยุตัวนี้ขึ้นเทิง
อ๋อ เออว่ะ มันนอกอีหลีเนาะ เออ นี่ เอาไว้ถ่ายเฮ็ดแนวกินครับพี่น้อง อันนี้มันกระทัดรัดกว่าเนาะ แต่ว่าอันใหญ่อะมันเกะกะครับ ยืดได้ยาวเลย เป็นเซลฟี่ก็ได้เนาะ 390 ครับ อุปกรณ์หากินเนาะ อันเก่าอันที่ผมซื้อปีตั้งแต่พร้อมกล้องอ่ะ ผมเอาไปถ่ายคลิปอยู่มหาชนะชัย งานข้าวตอกครับพี่น้อง เราลืมไว้อยู่มหาหินอ่อนที่เจ้าของนั่งอ่ะ อันนั้นแบบแพงแบบดีเลย 500 กว่าบาท เสียดายเป็นเสียดาย กลับมาฮอดเฮือนจั่งฮู้ นี่ครับ นี่แหละภารกิจที่มาซื้อมื้อนี้นะครับ อุปกรณ์หากินเฮา เดือนหน้านี่ก็สิตั้งใจลุยถ่ายคลิปแล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเดือนที่ YouTube เขาเซ็นสัญญากับโฆษณาของ YouTube แล้วนะครับเนาะ เขาก็สิขยันถ่ายคลิปขึ้นนะครับ ก็สิควบคู่กับการเฮ็ดงานเจ้าของไปนำนะครับ พาทัวร์แล้วก็เฮ็ดคลิปอยู่เฮือนนะครับ ถ่ายคลิปเฮ็ดแนวกิน แต่งอยู่แต่งกินล่ะครับพี่น้อง แบบคลิปที่เฮาเฮ็ดได้แบบว่าบ่ลำบากเจ้าของเนาะ บ่แบบว่างานบ่โหลดเจ้าของนะครับ เฮาก็ได้อุปกรณ์หากินแล้ว โอเคพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิพาบ่าวซิดไปกินชาบูนะครับ จัก 4 โมงแลงพุ้นล่ะ อันนี้เฮาก็บ่าย 3 โมงครับ สิพาไปกินชาบูเมืองอุบลนะครับ ว่ามันสิส่ำใด มันสิคักบ่ครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อน พี่น้อง เฮามาฮอดร้านชาบูแล้วครับ แต่ว่าเข้าร้านบ่ได้ นี่ครับ ร้านชื่อว่าดีว่าชาบูครับ เขาเปิดจันทร์ถึงศุกร์ เปิด 4 โมงแลงฮอด 2 ทุ่ม เอ้ย ฮอด 4 ทุ่มครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์เปิด 11 โมงฮอด 4 ทุ่ม ตอนนี้เวลา 15.55 เหลืออีก 5 นาทีครับ ร้านเขาสิเปิดเนาะ เดี๋ยวสิพี่น้องเบิ่งว่ามันสิคุ้มบ่กับของหัวละ 248 มั้งข้างหน้านี่ เดี๋ยวไปเบิ่งของข้างในว่ามันสิโอเคบ่ครับ นี่พี่น้อง สิใช้งานขาตั้งกล้องใหม่แล้ว มันสิได้ใช้งานแล้วครับ ไป ฮอดเวลาละ 4 โมงตรง ไป เอาละครับพี่น้อง บรรยากาศภายในร้านก็สิประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราก็สิได้พากย์เอานะครับ เพราะว่ามันเขาเจ้าเปิดเพลงนะครับ ในร้าน แล้วก็พนักงานเขาก็สิให้เราเลือกน้ำซุปนะครับ น้ำซุปว่าเราสิเอาน้ำซุปหยัง เราเลือกได้สองน้ำซุปนะครับ มันเป็นหม้อสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็สิไปเลือกราคาของบุฟเฟ่ต์ครับ ว่าเราสิเอาแบบใดนะครับ บุฟเฟ่ต์ทะเล บุฟเฟ่ต์เนื้อโคขุนนะครับ เนื้อนำเข้า ก็ราคาต่างกันครับ สำหรับเราก็เลือกบุฟเฟ่ต์ทะเลนะครับ 319 319 บาทนะครับ อิ่มไม่อั้น ไม่จำกัดเวลานะครับ นี่ครับ เราเลือกอันนี้นะครับ มีกุ้ง มีหมึก มีทะเลดอง ทะเลดองนี่ กุ้งดองนี่คือแซ่บครับ อันนี้บุฟเฟ่ต์หมู อันนี้เราก็ได้เบิดคือกันครับ กินก็ได้ เพราะว่าราคามันสูงกว่านะครับ เราก็บอกพนักงานเอาน้ำซุป ซุปดำ แล้วก็ซุปอิหยังก่อนล่ะ ซุปต้มยำครับ ให้พนักงานเนาะ อันนี้ก็สิมีโปรโมชั่นนะครับ มียำหอยนางรม มีปูนึ่ง มีเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียครับ อันนี้ในตู้นี่ก็สิเป็นพวกเนื้อสไลด์ครับ หมูสไลด์ หมูสันคอ หมูสามชั้นนะครับ นี่ครับ หมูสันคอสไลด์ อันนี้หมูสามชั้นสไลด์ครับ 319 บาทก็โอเคครับพี่น้อง ราคาบ่แพงครับ พอฟังนะครับ อันนี้เป็นพวกผักเสริมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักที่เอามาใส่ชาบูนะครับ เป็นเห็ด เป็นข้าวโพด เป็นฟักทอง เป็นวุ้นเส้น เป็นเส้นมาม่านะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มพอนสึนี่ นัมเบอร์วันเลยครับ สำหรับผมนะครับ ก็จะเป็นน้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มงาขาวนะครับ อันนี้ก็เฮาก็ตั้งหม้อเลยครับ อันนี้จะเป็นพวกที่เฮาเอามานะครับ จุ่ม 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 ลวก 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 ชาบูเนี่ยก็คือหมายความว่าเอาเนื้อเนี่ยไปแกว่งในน้ำร้อนนะครับ ก็เอามาจิ้มน้ำจิ้มครับ เราสิจิ้มน้ำจิ้มพอนสึก่อนนะครับ นั่นล่ะครับ เป็นคือซอสนะครับ มันสิออกส้มส้มหวานหวานนัวนัวจักหน่อยครับ แซ่บเดะครับ โอ๊ย <laughs> จิ้มอันนี้ จิ้มไอ้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซอสครับ มวบเข้าไปคำแรก ใช้ได้เพิ่นว่า แซ่บอยู่ครับ บุฟเฟต์ร้านนี้ผมก็ว่าราคามันเหมาะสมกับคุณภาพของของที่เขามีนะครับ เป็นทะเลนะครับ ก็สิกินให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้หลายเด้อ กินได้สองสามคำหนึ่ง เพราะว่าเราก็ฟ้าวกินฟ้าวกลับบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกทะเลที่เราสั่งมานะครับ เป็นกุ้ง เป็นหมึก เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ครับ นี่ก็จะเป็นปูดองครับ อันนี้กุ้งดองนะครับ ดีครับ กุ้งดองนี่คือดีเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นยำปลาร้านะครับ ยำปูดอง หอย กุ้งดองปลาร้านะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนแล้วนะครับ 6:15 แต่ว่ามืดเป็นมืดนะครับ ผมใช้ไม้เซลฟีใหม่เด้อครับนี่ มันมีแฟลชอยู่ข้างเทิงนะครับ มันมีหลอดไฟอยู่ข้างเทิง ก็คักอยู่ครับ ใส่กล้องหน้าบ่ต้องแบบว่าย้านมืดเนาะ มืดก็เห็นแหน่อยู่ครับ ก็อย่ามัน ไอ้นี่เท่าใดวะ 390 ยี่ห้อนี้ครับ แต่ว่า <laughs> อยู่ในลาซาด้า 185 บาท <laughs> ดี ดีอะเสีย ถ้าซื้อในลาซาด้าแอปอันนี้ก็ได้สองอันพู้นเนาะ ก็อย่ามันครับ เราอยากใช้ด่วนเนาะ แล้วก็ผมซื้ออันใหม่ ขาตั้งกล้องอันใหม่มา ถ้ามันใช้ดีก็สิบ่าวสกลนะครับ เดี๋ยวสิรีวิวให้เพิ่นใหม่ ผมก็สิใช้อันเก่าอยู่เนาะ ผมซื้ออะไหล่มาอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามันสิใช้ได้บ่ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ไปซื้ออุปกรณ์หากินนะครับพี่น้อง อุปกรณ์ทำมาหากินมาถ่ายคลิปเนาะ ไม้เซลฟี เพราะมันสะดวกสำบายในการเฮ็ดคลิปนะครับ แล้วก็สิได้เฮ็ดแนวกินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่ามีอุปกรณ์ครบแล้ว หลังจากหายไปประมาณ 3 เดือนมั้ง เป็นจั่งใดไปกินชาบูมื้อนี้ แซ่บบ่
แซ่บหลาย แซ่บหลาย ก็คล้ายๆ กันกับลาวเนาะ ต่างแต่ว่าต่างแต่น้ำจิ้มมัน
แม่น น้ำจิ้มมันสิเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม อยู่ลาวสิเป็นน้ำจิ้มถั่วเนาะ
แม่น เขาจะเน้นกินน้ำจิ้มถั่ว แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่ ประมาณนี้ แต่ว่านี่อยากได้น้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ว่าซีฟู้ดบ่มี ก็เลยเอาตัวเป็นน้ำจิ้มคล้ายๆ ซีฟู้ด แต่ว่าเป็นรสหวาน
มีอยู่ มันเอามาลงทางหลัง
เอาไปลงตอนเขากินแล้ว
<laughs> ครับพี่น้อง ซุปตาชาบูเนาะ โอ้ย ไอ้ดีว่าชาบู ดีว่าชาบูแอนด์ปิ้งย่างนะครับ เดี๋ยวผมก็สิได้ลงคลิปอะครับพี่น้อง สิได้ไปพากย์ก่อน เพราะว่าในคลิปมันเป็น มันมีเสียงเพลงเนาะ มันก็
แม่น
ลงบ่ได้
ของน้องก็คือกัน ต้องบ่ได้พากย์ ตัดเอา มีแต่เฮาตัดสับเอา สับเอา
โอเคครับ โอเค โอเค พี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดี บ๊ายบาย